สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับช่องของเต้ยไตรยาเปิดดวงนะจ๊ะ คลิปนี้เราจะมาทำเรนดอมในหัวข้อเรื่อง การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ เรามาดูกันซิว่าการเปลี่ยนแปลงในเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นอ่ากับเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้ในเร็วๆนี้กันนะคะ การอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ เป็นการอ่านเรนดอมนะ เรนดอมคือการสุ่มถูกไหมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะตรงเป็นบางเรื่องบางหัวข้อบางประเด็นบางข้อความหรืออาจจะไม่ตรงกับเรื่องของใครเลยก็ได้ ดูเพื่อความผ่อนคลาย ดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงใจ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ การดูดวง การศรัทธา การบูชาในสิ่งใดนี้ เราจะต้องคือว่ามันอยู่ที่ความเชื่อของเราแล้วมันเป็นสิทธิสิทธิเสรีภาพเนาะส่วนบุคคลนะ ไม่มีข้อต้องห้ามใดๆเนาะสำหรับเรานะคะ เพราะว่ามันถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเราโอเคไหม เออนะการดูดวงนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะบางคนชอบดูดวงบางคนไม่ชอบดูดวงบางคนเชื่อเรื่องดวงบางคนไม่เชื่อเรื่องดวงนั่นก็คืออะไรสิทธิเสรีภาพสิทธิส่วนตัวของแต่ละคนนะแต่ละบุคคลกันไปโอเคนะ ใครที่จะเช็คดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี ไตรยาเก้ามานะคะ T R A I Y A ตามด้วยเลขเก้านะในการเช็คพลังงานเช็คดวงส่วนตัวกรุณาให้ข้อมูล ตามความเป็นจริงและเรื่องราวปัญหาที่คุณอยากจะทราบจริงๆนะคะเพราะเราก็เอามาถามไพ่อีกเช่นเดียวกันนะคะโอเคไหม เรามาดูกันซิว่าการเปลี่ยนแปลงใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้ในเร็วๆนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับช่องของเราด้วยนะคะตั้งจิตให้เป็นสมาธินึกถึงเทพเทวาบิดรมารดานึกถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือนะคะแล้วเราก็มาตั้งใจดูกันว่า เออการเปลี่ยนแปลงใดเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นกับเราในเร็วๆนี้กันนะคะเรามาดูกันซิว่าการเปลี่ยนแปลงใดกำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้ในเร็วๆนี้กันนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่สอง ไพ่ใบที่สาม ไพ่ใบที่สี่ทำจิตให้เป็นสมาธินะคะไพ่ใบที่ห้า ไพ่ใบที่หก ไพ่ใบที่เจ็ด ไพ่ใบที่แปด ไพ่ใบที่ เก้าไพ่ใบที่ สิบอ่ะ เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นอีกห้าใบสุดท้ายกันนะเรามาดูกันก่อนเลยสิบใบเนี้ยว่าการเปลี่ยนแปลงใดกำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้จงสร้างความสุขได้ด้วยจากภายในใจของเราแล้วก็ให้มีกำลังใจเกิดขึ้นในตัวเองคิดแต่สิ่งดีคิดแต่พลังงานบวกแล้วสิ่งที่ดีสิ่งที่บวกก็จะเกิดขึ้นในพลังจิตของเราเกิดจากจิตของเราที่ปรุงแต่งขึ้นมานั่นหมายถึงว่าถ้าเราปรุงแต่งจิตอันที่เป็นด้านลบพลังงานลบหรือเรื่องร้ายๆสิ่งตรงนั้นก็จะเป็นแรงดึงดูดที่จะกลับเข้ามาหาตัวของเราเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราคิดพลังงานบวกคิดสิ่งที่ดีคิดสิ่งที่สำเร็จแล้วความสุขความสมหวังความมั่งคั่งความราบรื่นความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์เออแล้วสิ่งตรงนั้นก็จะกลับสะท้อนเข้ามาหาเราเองนะคะโอเคไหมใบที่หนึ่งแปดถ้วย สถานการณ์ปัญหาเรื่องราวใดๆการหันหลังออกจากบางสิ่งบางอย่างการเดินออกจากสถานการณ์บางอย่างอาแปดถ้วยนี้คือการเดิน ออกจากจุดจุดหนึ่งเพื่อที่จะไปพบกับที่ที่ดีกว่าเดิมแสงสว่างกว่าเดิมหรือว่าเดินออกจากปัญหาเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการงานการเงินหรือ toxic ชีวิตหรือปัญหาอะไรก็ช่างที่มันไม่โอเคเลยหรือเรื่องราวใดๆที่ทำให้เราเสียใจเสียความรู้สึกเนี่ยคือตรงนี้พลังงานของ energy บางคนเนี่ยได้หันหลังออกจากตรงนั้นแล้วนะแล้วกำลังจะเดินหน้าไปสู่เส้นทางแห่งความสว่างไสวกำลังจะเดินหน้าไปสู่เส้นทางแห่งความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองนี่ไงคือคุณได้หันหลังออกจากมาจากอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วนะไพ่แปดถ้วยใบนี้ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ Page of Wands เด็กถือไม้เท้ามหาดเล็กถือไม้เด็กถือไม้บ่งบอกถึงว่าการพัฒนาการเจริญเติบโตเนาะความเจริญรุ่งเรืองการงานถ้าเป็นเรื่องการงานก็ดูเหมือนว่าการงานของคุณเนี่ยกำลังจะมีการพัฒนาเติบโตขึ้นนี่จะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เขาบอกว่าคุณมีโอกาสจะจะได้พบกับความรักแล้วก็กำลังจะได้มีโอกาสพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้เป็นไปในเวที่ดีขึ้นเออ Page of Wands ใบต่อไปเป็น Page of Cup เด็กถือถ้วยเห็นไหม คือไพ่พลังงานตรงนี้เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นพลังงานแห่งการเจริญเติบโตพลังงานแห่งแบบ ความสุขอะความอุดมสมบูรณ์อะเด็กถือถ้วยบ่งบอกถึงว่า พรที่คุณขอไว้ก็จะประสบความสำเร็จเขาบอกว่าชีวิตเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยคือหนึ่งเลยมองได้เลยนะสุขภาพ การงานแล้วก็จิตใจแล้วก็เหมือนกับว่า อะไรที่เป็นเรื่องดีๆสิ่งดีๆอ่ะมันกำลังจะเจริญเติบโตกำลังจะแบบมีความพัฒนามีความเติบโตมีความก้าวหน้าขึ้นเนาะอันนี้ไม่รู้ว่าอากาศเริ่มร้อนแล้วเนี่ยถ้าถ้าอากาศร้อนปุ๊บเนี่ยอุณหภูมิเครื่องเขาจะขึ้นเลยว่าอุณหภูมิเครื่องสูงเกินกำหนดแล้วเขาก็จะตัดตัดคลิปออกทันทีเลยมันก็จะไม่สามารถทำคลิปได้อันนี้เราลองมาทำดูนะว่ามันจะตัดไหมถ้าไม่ตัดเราก็จะได้จะได้ลงคลิปแต่ถ้าตัดเนี่ยเราก็จะไม่สามารถเอาคลิปลงลงช่องได้นะเราก็จะต้องมาทำคลิปใหม่ในตอนค่ำเออประมาณนี้ ทีนี้นะเด็กถือถ้วยเนี่ยบ่งบอกถึงว่าความสุขความสำเร็จความเจริญเติบโตหรือแม้กระทั่งเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณมีโอกาสนะที่จะได้พบความรักใหม่ๆที่ดีกำลังจะมีความรักที่จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณได้และความรักครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นความรักแบบ เขาน่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณเพราะไพ่ของเด็กเนี่ยขึ้นมาถึงสองใบเลยคือเด็กถือไม้เท้ากับเด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นความรักที่อายุน้อยกว่าคุณนะแล้วก็มาราชินีถ้วย Queen of Cup เห็นไหมคือความสุขกำลังเริ่มเข้ามาหาคุณความสุขสุขภาพความสมหวังความสุขทางกายทางใจข่าวดีคนใจดีหรือว่าสภาพจิตใจสภาวะจิตใจที่ดีหรือว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นทีนี้เนี่ยไพ่ขึ้นมาประมาณว่า อ่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกำลังจะเจริญเติบโตกำลังจะมีการพัฒนามีความก้าวไกลแล้ว ถ้าคุณกำลังหวังอะไรขอพรอะไรไว้หรือรออะไรไว้เนี่ยเขาบอกว่าคุณกำลังจะสมหวังนะในสิ่งที่คุณปรารถนาในสิ่งที่คุณรอคอยในสิ่งที่คุณนะมุ่งหมายทีนี้ไพ่ขึ้นมาเป็นใบที่ห้าคือไพ่ห้าไม้เท้าเห็นไหม ห้าไม้เท้าคือความขัดแย้งการต่อสู้การแข่งขันปัญหารอบข้างบุคคลบริวารใครก็ช่างเนี่ยที่เป็นคนรอบตัวมีการต่อสู้การแข่งขันการขัดแข้งขัดขาการแข่งแย่งชิงดีมีเรื่องมีราวมีปัญหามีความยุ่งยากวุ่นวายแล้วไพ่ใบแรกเป็นไพ่แปดถ้วยคือการหันหลังเนี่ยคือบางคนเนี่ยเหมือนที่เต้ยบอกไงบางคนเนี่ยพยายามเดินออกจากเหตุการณ์นั้นๆพยายามหันหลังให้กับความวุ่นวายพยายามหันหลังให้บุคคลหรือความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคพยายามหันหลังให้กับอะไรก็ช่างที่มันรู้สึกว่าไม่ดีเลยต่อสุขภาพเราสุขภาพจิตเราหรือว่าความเป็นอยู่ของเราหรือว่าชีวิตของเรานี่คือไพ่ห้าไม้เท้าตรงนี้เก้าดาบการเครียดการวิตกกังวลพักผ่อนไม่เพียงพอกินไม่ได้นอนไม่หลับนอนไม่เต็มอื่นนอนไม่เต็มตื่นพักผ่อนไม่เต็มไม่เต็มกำลังหรือมีเรื่องให้ครุ่นคิดมีเรื่องให้เครียดมีเรื่องให้วิตกกังวลบางคนเนี่ย ก็อยู่ในช่วงจังหวะที่กำลังช่วงประมาณว่า เพิ่งผ่านพ้นกับเหตุการณ์ใดๆเพิ่งเจอเหตุการณ์ใดๆมาเนาะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เครียดวิตกกังวลเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกินเป็นเหตุการณ์ที่แบบอยากจะหันหลังออกจากสิ่งตรงนี้ออกจากจุดจุดนี้เพื่อไปเจริญเติบโตเพื่อไปทำในสิ่งที่เราต้องการเพื่อไปทำในสิ่งที่เราจะปรารถนาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าคุณมีเวตรงนั้นไหมมีโอกาสตรงนั้นไหมมีนะเพราะอะไรเพราะตรงนี้เนี่ยไพ่ขึ้นมาพลังงานค่อนข้างหนักหน่วงนะใบต่อไปเป็นไพ่ห้าดาบการต่อสู้การรบราการแข่งขัน โอ้โหสงคราม <laughs> สงครามแห่งความคิดสงครามสงครามแห่งความเจริญเติบโตสงครามแห่งศักยภาพสงครามแห่ง อะไรอะสงครามแห่งแบบ ที่มันจะทำให้เราอ่ะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีปัญหามีเรื่องราวมีอะไรต่างๆที่เข้ามาเนาะการขัดแข้งกัดการขัดแข้งขัดขาการถ่วงความเจริญการแบบสกัดกั้นอะไรอย่างเนี้ยการแบบเนี้ยคือคุณอาจจะโดนเรื่องตรงนี้มานะอาจจะโดนปัญหาตรงนี้มานะใบต่อไปเป็น The World ไม่ต้องกลัวเลย ไพ่ The World มานี่เต้ยการันตีได้เลยความสุขความสำเร็จความสมหวังความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งความร่ำรวยเนาะชัยชนะหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้นในไพ่ The World มาตรงนี้บ่งบอกถึงว่าความสุขความสำเร็จความสมหวังเนาะหรือถ้าคุณดิวอยู่นะดิวอยู่กับคนคนหนึ่งในสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์เนาะเป็นคนทางไกลอะไรอย่างเนี้ยคุณก็กำลังจะสุขสมหวังเออในสิ่งตรงนั้นหรือ หรือนะไพ่ The World ใบนี้ยังบ่งบอกถึงการวนกลับมาของพลังงานบางพลังงานวนกลับมาของใครบางคนเนาะเป็นพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่าเด็กถือถ้วยเด็กถือไม้คนที่เคยทำให้คุณเครียดคนที่เคยทำให้คุณนอนไม่หลับคนที่เคยทะเลาะกับคุณคนที่เคยมีปัญหาคนที่เคยมีการต่อสู้แข่งขันมีเรื่องมีราวมีความขัดแย้งสิ่งตรงนี้มีโอกาสวนกลับมาเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งใบต่อไปเป็นไพ่แปดเหรียญ Ace of Pentacles ว้าวเขาบอกว่าสิ่งที่คุณมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งที่คุณตั้งใจลงมือลงแรงกระทำไม่ว่าคุณจะทำอะไรจะประสบความสำเร็จนะการเงินคุณจะปังการเงินคุณจะดีบอกได้เลยนะไพ่ The World ขึ้นคู่กับไพ่แปดเหรียญเนี่ยใครทำงานที่ดีลงานต่างประเทศใครทำงานสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ใครทำงานดีลงานกับคนทางไกลใครทำงานที่จะต้องผ่านสื่อผ่านแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยจะประสบความสำเร็จแล้วก็ค่อนข้างโดดเด่นค่อนข้างที่จะนำมาซึ่งการเงินที่ดีนะไพ่ The World ใบนี้ยังบ่งบอกถึงว่าคุณอาจจะมีโชคมีลาภนะ The World ใบนี้บ่งบอกเลย คุณอาจจะมีโชคมีลาภนะในการเสี่ยงโชคในการออนไลน์ หรือถ้าคุณขอพรอธิษฐานอะไรไว้ คุณกำลังจะสมหวังในสิ่งนั้น เขาบอกว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นจากการลงมือทำจากความตั้งใจกระทำจากสิ่งที่คุณมุมานะวิริยะอุตสาหะมีความภาคเพียรเห็นไหมผู้ชายคนนี้เขาพยายามนั่งตอกเหรียญเขาบอกว่าคุณสามารถสร้างเงินได้ด้วยมือของคุณเองคุณสามารถสร้างเหรียญได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณเป็นคนมีความตั้งใจ คุณเป็นคนมีความวิริยะมุมานะอุตสาหะ มีความภาคเพียรพยายามที่จะทำ แล้วคุณก็ได้ลงมือทำ คุณเป็นคนไม่รอนะ คนอย่างคุณเนี่ยเป็นคนไม่รอโชคไม่รอวาสนานะ เป็นคนไม่รอจังหวะนะ เป็นคนที่อยากจะทำแล้วทำเลย แล้วถามว่าคุณทำเนี่ยคุณตั้งใจไหมตั้งใจนะ ตั้งใจแล้วก็บอกว่าสิ่งที่คุณตั้งใจทำเนี่ยคุณจะสำเร็จมันเลิศมากบอกเลยว่าเลิศนี่ยกยกยกไลค์ให้เลย เลิศแล้วคุณจะได้เงินนะแปดเหรียญนี่ไม่ใช่เงินน้อยๆนะเพราะเพราะไพ่เนี่ยมันมีสิบเหรียญถูกไหมตันสุดคือสิบเหรียญแปดเหรียญนี่คือระดับค่อนแล้วนะคุณจะได้เงินแบบระดับค่อนเลยค่อนไปทางร่ำรวยเลยค่อนไปทางมั่งคั่งเลยเจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยคือ จินตนาการการเพ้อฝันการวาดวิมานในอากาศสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่อยากให้เป็นไปฝันที่อยากให้เป็นอ่าคุณฝันอะไรไว้คุณหวังอะไรไว้เนี่ยเขาบอกว่าคุณมีความตั้งใจอยากจะสร้างความฝันให้คุณเนี่ยเป็นความจริงแล้วเขาบอกว่าคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จไหมประสบนะเขาบอกว่าความฝันของคุณที่คุณสร้างเอาไว้ที่คุณวาดฝันเอาไว้ที่คุณเนี่ยได้วางแผนเอาไว้แล้วเนี่ยแล้วคุณก็สามารถคือมีการแบบ planning เลยในการลงมือทำในจุดตรงนั้นเนี่ยคุณก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาในสิ่งที่คุณแบบมีความตั้งใจมีความภาคเพียรมีความพยายามเขาบอกว่าสิ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะมีอะไรหลากหลายที่จะเข้ามาเลยนะจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วคือสิ่งที่คุณตั้งใจทำเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสมีช่องทางเออมีช่องทางในการรับเงินมากกว่าหนึ่งช่องทางมีโอกาสสร้างรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทางเขาบอกว่าการเงินของคุณเนี่ยจะมาจากหลายๆช่องทางเลยคุณจะประสบประสบความสำเร็จเรื่องการเงินเนี่ยในหลายๆช่องทางเลยที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้นะอีกอย่างหนึ่ง ในช่วงจังหวะเวลาเนี้ยไพ่เขาบอกว่าคุณอาจจะมีปัญหา ความยุ่งยากความวุ่นวายจากผู้คนหรือว่าจากอะไรก็ช่างที่ทำให้รู้สึกว่ายุ่งยากวุ่นวายจนทำให้คิดเยอะคิดมากเครียดกังวลเรามาดูกันอีกห้าใบซิว่าการเปลี่ยนแปลงใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้เอออีกห้าใบมาดูซิการเปลี่ยนแปลงใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้ในเร็วๆนี้นะคะ คือเต้ยไม่อ่านไพ่แบบ reverse นะ เดี๋ยวไพ่อันไหนที่กลับหัวเนี่ย เดี๋ยวเต้ยจะเออกลับให้ตรงด้านเองนะ คือเต้ยจะไม่อ่านไพ่แบบพลังงาน reverse นะ พลังงาน reverse คืออะไรคะ ไพ่กลับหัวเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์เนี่ยลดกำลังลง คือเข้าใจไหมสมมุติว่าไพ่หัวตั้งหัวตรงเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันก็จะประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ากลับหัวปุ๊บเนี่ยคำทำนายมันจะลดกำลังลงครึ่งหนึ่งเหลือประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือไพ่ reverse คือไพ่กลับหัว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะไม่อ่านไพ่ reverse เราจะไม่อ่านไพ่กลับหัวนะ เราจะอ่านไพ่แบบหัวตั้งอ่านไพ่แบบธรรมดาโอเคไหมอ่ะใบต่อไปเป็น หกเหรียญเลิศค่ะ บุญกุศลบุญทานบารมี Six of Pentacles ออกมาบอกว่าความสุขความสมหวังการเงินคนช่วยเหลือคน support คนสนับสนุนอ่ามีกำลังเงินที่จะส่งมาช่วยคุณมากมายก่ายกองกำลังบุญกำลังบารมีบุญเก่าตั้งแต่อดีตชาติบุญใหม่การมีน้ำจิตน้ำใจเป็นคนที่เป็นผู้ชอบผู้อะไรเงี้ยเขาเรียกยังไงคุณเป็นคนที่แบบเป็นผู้ชอบให้ชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันหรือว่าชอบมีน้ำใจคืออะไรคืออาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องการเงินโดยเฉพาะนะคืออะไรที่คุณช่วยได้คุณอะไรได้คุณก็จะช่วยคุณก็จะทำอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันจะส่งผลนะให้คุณประสบความสุขความสำเร็จเนาะเกี่ยวกับเรื่องการเงินและความยุติธรรมเนี่ยจะเกิดขึ้นกับคุณนะและอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยเต้ยมองว่าคุณกำลังจะพบกับความรักเป็นความรักที่เขาจะให้คุณอ่ะเออเขาจะมอบให้คุณได้เต็มเปี่ยมเต็มกำลังเลยโดยที่ไม่โอนเอียงไม่ลำเอียงนะแล้วคุณก็ก็จะได้รับความยุติธรรมด้วยนะคนเนี่ยเห็นไหมผู้ชายคนเนี้ยไพ่หกเหรียญช่วงนี้ออกบ่อยนะ ใครไม่ค่อยได้ทำบุญใครไม่ค่อยได้สวดมนต์ใครไม่ค่อยได้กรวดน้ำหรือคือการทำบุญเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะบางคนไปทำบุญที่วัดบางคนอ่ะการสวดมนต์การกรวดน้ำการแผ่เมตตาบางคนบริจาคบุญบริจาคเงินไปตามสถานที่ตามแอปพลิเคชันต่างๆตามมูลนิธิต่างๆการโอนห้าบาทสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ทำบุญทำทานตรงเนี้ยเขาบอกว่าบุญกุศลตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่แรงนะแล้วเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นผลที่กำลังจะส่งผลเนี่ยมาช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณให้คุณเนี่ยกำลังจะได้รับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตนั่นหมายถึงว่า สิ่งที่คุณทำไม่สูญเปล่าเนาะสิ่งที่คุณทำจะไม่สูญเปล่าสิ่งดีๆกำลังจะส่งผลตอบแทนกลับมาหาคุณในเร็ววันอย่างแน่นอนไม่เกินหกชั่วโมงหกวันไม่เกินหกสัปดาห์อยู่ในช่วงจังหวะนี้นะช้าเร็วอยู่ที่บุญธรรมกรรมแต่งวาสนาส่งของแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่เท่ากันนะคะโอเคนะหกเหรียญคือไพ่ดีนะ อ่ะ The Hierophant The Hierophant คืออะไรคะไพ่พระไพ่สังฆราชาไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่สูงสุดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเทพเจ้าองค์พระองค์พระประธานพระปฏิมากรองค์พระพุทธเจ้าหรือว่าองค์เทพเทวามหาเทพต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่คุณกราบไหว้บูชาเคารพนับถือแน่นอนท่านย่อมช่วยเหลือคุ้มครองคุณเพราะว่าเต้ยพูดถึงเรื่องบุญเมื่อกี้นี้ถูกไหมมันขึ้นคู่กันเลยหกเหรียญแล้วก็มา The Hierophant เนี่ยไงไพ่เขาไม่โกหกเราแน่ไพ่บอกว่าบุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณได้หมั่นสร้างหมั่นทำจะเป็นเกาะแก้วกำแพงเงินกำแพงทองปกปักรักษาจะเป็นบุญกุศลที่อุปถัมภ์ค้ำชู support คุ้มครองคุณให้ประสบความสุขความสำเร็จให้มีความเจริญรุ่งเรืองมีความราบรื่นมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยมีความอุดมสมบูรณ์เทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณดูแลเอ่อที่คุณศรัทธาบูชาท่านดูแลคุณท่านคุ้มครองคุณแรงบุญกุศลของคุณเนี่ยกำลังส่งผลที่มาเป็นเกราะเออแรงบุญกุศลของคุณเนี่ยกำลังส่งผลที่มาเป็นเกราะเพื่อปกปักรักษาคุ้มครองแล้วก็กำลังบางคนมีโอกาสได้โชคนะบอกเลย บางคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้คุณมีโอกาสมีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านคุณหรือว่าใครไปเข้าโบสถ์มาเร็วๆเนี้ยใครไปไหว้พระในโบสถ์ใครไปไหว้พระองค์ใหญ่อ่ะใครไปเข้าโบสถ์มาเขาบอกว่าคนที่เพิ่งไปเข้าโบสถ์มาเนี่ยคำว่าเข้าโบสถ์ในที่นี้เนี่ยบางคนอาจจะไปไหว้พระประจำจังหวัดบางคนอาจจะไปไหว้พระในโบสถ์ที่วัดที่ประจำหมู่บ้านของคุณหรือว่าโบสถ์ใกล้ๆบ้านใกล้ๆวัดใกล้ๆบ้านคุณอะไรอย่างเงี้ยใครเพิ่งไปเข้าโบสถ์มาเพื่อขอพรองค์พระประธานองค์ใหญ่ในโบสถ์คุณจะได้โชคนะบอกเลยว่าคุณจะได้โชคองค์พระปฏิมากรองค์พระประธานองค์พระพุทธเจ้าองค์พระศาสดาจารย์เนี่ยท่านกำลังประทานความสุขความสำเร็จประทานอันปรารถนาโชคลาภเงินทองหรือการเงินให้กับคุณนี่ใครเพิ่งไปเข้าโบสถ์มาแล้ววันนี้เป็นวันพระด้วยนะบอกเลยนะว่าไพ่ The Hierophant ขึ้นมาเป็นไพ่พระเป็นไพ่พระพุทธเจ้าเป็นไพ่พระสังฆราชาเป็นไพ่ไพ่ไพ่แบบที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือองค์พระที่เราเคารพศรัทธาบูชาท่านเนี่ยกำลังประทานพรให้คุณแน่นอนใครเพิ่งไปเข้าโบสถ์มาคะ สามถ้วยอ่าดูรูปก็รู้แล้วสามถ้วยการเฉลิมฉลองงานปาร์ตี้งานสังสรรค์เรื่องยินดีข่าวดีความสุขความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์นี่ไพ่ดีนะคุณกำลังจะรับข่าวดี ดูเหมือนว่าข่าวดีครั้งนี้เป็นข่าวดีทางเรื่องการเงินเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะให้ชีวิตของคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงบางคนมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีรวยทรัพย์เลยเด้อบางคนมีโอกาสถูกหวยจริงๆนะเนี่ยโอ้ยไม่ใช่ถูกหวยลอตเตอรี่นะบางคนมีโอกาสเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าคุณเนี่ยไปขอพรให้ชีวิตคุณมีความสุขความสมหวังความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์เนี่ยคุณได้สิทธินั้นเลยคุณได้พรนั้นเลยบอกได้เลยนะว่าคุณกำลังจะสุขสมหวังแล้วอะไรคะคุณกำลังจะได้จบสิ้นกับเรื่องราวหรือปัญหาใดๆก่อนหน้านี้ที่คุณเจอมาหรือปัจจุบันที่คุณกำลังพบเจออยู่ก็ช่างกำลังเผชิญอยู่ก็ช่างกำลังจะจบสิ้นไปสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นเนื่องจากแรงบุญแรงกุศลเนื่องจากแรงแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เออดีอะเลิศอะ อาจัตติก ความยุติธรรมมาแน่นอน อ่าใครมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลเรื่องกฎหมายเรื่องทนายความใครมีเรื่องเกี่ยวกับเอกสารใครมีเรื่องเกี่ยวกับเออ โรงพักนู่นนี่นั่นอ่ะคุณชนะอ้าบอกเลยว่าชนะแน่นอนไพ่จัติกคือไพ่แห่งความยุติธรรมมือข้างหนึ่งถือดาบมือข้างหนึ่งถือตราชั่งความชัดเจนจะเกิดขึ้นความยุติธรรมจะได้มาในชีวิตของคุณนะคุณทำอะไรไว้คุณย่อมได้สิ่งนั้นสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนมองดูเหมือนว่าเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้ส่วนใหญ่แล้วจะทำแต่เรื่องดีจะทำแต่สิ่งดีเพราะฉะนั้นแล้ว เขาเรียกยังไงอ่ะความยุติธรรมไม่มีความลำเอียงนี่กฎแห่งโชคชะตากฎแห่งฟ้าดินไม่มีความลำเอียงนะฟ้ามีตาสวรรค์มีตาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งใดก็ช่างถ้าเป็นสิ่งดีสิ่งดีย่อมมาบังเกิดกับชีวิตของคุณแน่นอนนะคะความยุติธรรมจะเกิดขึ้นความสุขความชัดเจนความสมหวังการไม่โอนเอียงไพ่จัตติคือไพ่แห่งกฎหมายทนายความไพ่แห่งความซื่อตรงไพ่แห่งความยุติธรรมไพ่แห่งความคือถ้าใครมีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยชนะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยบอกได้เลยนะ ยิ่งไงมีเรื่องชัยโยเกิดขึ้นเฉลิมฉลองเกิดขึ้นบอกได้เลยคุณชนะแน่ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องชีวิตประจำวันคุณก็จะรับความยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการเงินเรื่องอะไรต่างๆหรือเรื่องความรักก็ช่างความยุติธรรมจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแน่นอนนะคุณกำลังจะรับความยุติธรรมนะในเร็วๆนี้ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีความชัดเจน เนี่ยเห็นไหมความชัดเจนความซื่อตรงความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้แน่นอนนะคะไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญเงินมาแล้วจ้ะ คุณจะได้เงินนะคะบอกเลยใครรอเงินใครรอโชคลาภเกี่ยวกับทางด้านการเงินมาแน่นอนไพ่ท้ายสำรับยังเป็น Page of Pentacle เนาะไพ่ท้ายสำรับนี้เป็น Page of Pentacle คือเด็กถือเหรียญหรือมหาดเล็กถือเหรียญตรงเนี้ยก็บ่งบอกถึงว่ามีโชคมีลาภมีเงินมีทองเอ๊ะไพ่เด็กให้เงินจังเลยอะเด็กถือไม้เด็กถือถ้วยเด็กถือเหรียญเด็กนำโชคเด็กให้เงิน ชีวิตจะมีการเติบโตชีวิตจะมีความก้าวหน้าชีวิตจะมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีชีวิตจะได้รับความยุติธรรมชีวิตจะได้รับความชัดเจนชีวิตจะได้รับบุญกุศลแรงบุญกุศลมา support ชีวิตจะได้รับข่าวดีชีวิตได้รับความสำเร็จการงานการเงินนี่ไงคุณโดนอะไรไว้คุณถูกอะไรเนี่ยคุณได้รับความยุติธรรมหมดเลยพลังงานไพ่จะเคลียร์ให้คุณนะคะโอเคนะความยุติธรรมเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแน่นอนประมาณนี้นะคะเอ้ยได้เงินน่ะมองเด่นๆเลยนะคือเรื่องเงินเลยเนาะบางคนมีโชคมีลาภจริงๆนะเนี่ยบางคนมีโอกาสได้รางวัลใหญ่ๆโตๆเลยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่สองอย่างนี้เลยนะเนี่ยมีการเซ็นสัญญาเซ็นรับเงินมีอะไรต่างๆอ่ะเกิดขึ้นอุ้ยโอเคเลิศมากนะประมาณนี้นะคะสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาสุขสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจพลังบารมีแห่งครูบาอาจารย์พลังบารมีแห่งพ่อแก่ฤาษีพลังบารมีแห่งเทพพรหมทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินจงประทานความสุขความสำเร็จจงประทานความสมหวังให้กับเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยร่ำรวยมั่งมีสีสุขทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ